รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลก
ดิจิตอล
สวัสดีครับ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
อาจารย์ศุภเดชครับผม
เราสองคนนะครับจะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการโลกดิจิทัลที่นำเสนอเรื่องราวของคำศัพท์ต่างๆ ในโลกออนไลน์
อือหือ
นะฮะ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าเราเราล้นออกโลกออนไลน์ไปแล้วล่ะ
เราไป how to แล้ว
ระบาดไป หลายวงการเลย
เราไป how to แล้วนะฮะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้มีอยู่สักประมาณช่วงกลางๆนะฮะตอนสักประมาณ
อ่ะ
ยี่สิบ กว่าๆ
ครับ
เราพูดถึงเรื่องการทำ streaming live streaming บน Facebook บน
อื ม
YouTube
ครับ
แล้วเราก็รับปากคุณผู้ชมมาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีสักหนึ่งตอนมาพูดถึงเรื่องวิธีการทำ live streaming ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมาก
อ่าลงรายละเอียดลงรายละเอียดลงที่อุปกรณ์ลงที่ขั้นตอน
อ่า ลงวิธีการ
ลงวิธีการอืม
นะฮะลงมาให้เห็นเลยวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการทำ live streaming นะฮะวันนี้เริ่มต้นก่อน live streaming ก็คือถ่ายทอดสดทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ
อ่ะ บนอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่าวิธีการง่ายที่สุดของการทำ live streaming ก็คือใช้โทรศัพท์มือถือเรานี่แหละครับ นะฮะถ่ายขึ้นมาเลย
คืองี้ ตอนนี้คือ live streaming อ่ะหลักๆก็คือต้องมีต้นทางก็คือตัวกล้องของเราในการถ่าย
ครับ ใช่ครับ
ต้องมีเครือข่ายหรือต้องมีอินเทอร์เน็ตในการส่งข้อมูลขึ้นไปต้องมีเซิร์ฟเวอร์ในการรับ
ใช่ อ่า
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มี ระบบอะไรที่มันจะสะดวกขนาดนี้
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้งสองอย่างสามารถเป็นตัวกลาง
ห้า
แล้วก็เป็นทั้งแอปพลิเคชัน
ใช่
แล้วแล้วก็โทรศัพท์มือถือก็เก่งมาก
ห้า
ทำให้เรารวบทุกอย่างเข้ามาเป็นชิ้นเดียวแล้วก็ใช้แค่มือถือถ่ายทอดสดได้เลย
แค่มือแค่มีมือถือก็ทำ live streaming ได้แล้ว
กับอินเทอร์เน็ตดีๆนิดนึงนะ
ใช่นะฮะ
อืม
คุณมีมือถือเปิดแอป Facebook นะฮะ คุณก็กด เข้าเมนูไลฟ์แล้วคุณก็ไลฟ์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวนี้ใครๆก็เปิดร้านขายของออนไลน์กันได้แบบสบายๆแนะนำสินค้ากันนะฮะ
อ่ะ อืม
ง่ายที่สุดคือมือถือ ขยับขึ้นมาหน่อยบางคนบอกอยากได้กล้องดีๆ อยากได้แสงดีๆ ไมค์ดีๆ มีอุปกรณ์ครบแล้วนะฮะ
อืม
การที่คุณจะมี ทำ live stream ได้ ถ้าเป็นกล้องแบบทั่ว ๆ ไปเลยนะสมมติเป็นกล้องวิดีโอหรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์
อืม
คุณจะ stream ขึ้นไปเลยไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชันอินเทอร์เน็ตให้ออกไป
ถูกต้อง
ไม่มีแอปที่ผูกด้วย
อืม
นะฮะคุณก็ต้องมีกล่องแบบนี้ครับ ที่เขาเรียกว่ากล่องสตรีมเมอร์
เออ
อ่าสตรีมเมอร์อันนี้ยกตัวอย่างให้มาดูหนึ่งหนึ่งยี่ห้อนะฮะตัวนี้ก็คือคุณติดตั้งกล่องตัวนี้เข้าไปที่กล้องนะฮะใส่เข้าไปบน
ครับ
hot shoe ด้านบน คุณต่อสายสัญญาณภาพเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบเข้าไปที่ตัวกล่องตัวนี้
อืม
กล่องตัวนี้นะครับสามารถใส่ซิมได้
โอ
หรือไม่ก็
้
Connect Wi-Fi ได้นะครับหรือจะเสียบสายแลนผ่านเราเตอร์ก็ได้ จากนั้นคุณก็ตั้งค่าในกล่องนี้ครับว่าจะให้ไป Connect Facebook ของคุณ Account ไหน YouTube อะไร
เออ
แล้วก็กด stream ครับ กล่องนี้กล่องนี้คือ set up ไว้ก่อนแล้ว กดปุ่มเดียวครับ มัน stream ขึ้นไปเลย ถ่ายทอดสดขึ้นไปเลย
นี่
แล้วก็ได้คุณภาพภาพที่ดีกว่ากล้องโทรศัพท์มือถือ
โอ้โห
นะฮะจัดแสงเข้าไปสักหน่อยนะ โอ้โห ไมค์ดีๆก็ไปนิดนึงนะ
อือหือ
งานคุณออกมานี่ professional มาก ๆ มาดูต่อมาครับ บางคนบอกว่ามี ดี เอส แอล อาร์ อยู่แล้ว
อืม
อยากจะต่อ ดี เอส แอล อาร์ กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
อืม
ทำให้มันสามารถ stream ได้ ใช้เป็นกล้องตัวนี้แทนทำได้ครับ คุณต้องมี สอง อย่างนี้ครับนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างแรกคือกล่องแปลงสัญญาณครับ เพราะว่า output ที่ออกจาก ดี เอส แอล อาร์ ของคุณเนี่ยมันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
อย่าลืมว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ต้อง clean ด้วยนะ เราเคยสอนแล้ว
เออ
ใช่ไหมฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ต้อง clean ด้วยนะครับพอออกจากกล่องมาออกจากกล้องมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ คุณต้องแปลงก่อน เพราะว่าสิ่งที่ Input เข้าไปในคอมพิวเตอร์คุณได้มันเป็น ยู เอส บี
เออ
คุณก็ต้องแปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น ยู เอส บี ก่อน
แล้วเพื่อให้โปรแกรมตัดต่อรู้จัก interface นี้บน ยูเอส
ใช่
บี
ใช่ฮะ
อืม
ก็ไปหากล่องแปลงตัวนี้กับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาแล้วก็มาเสียบกับกล้องต่อเข้าโน้ตบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวซอฟต์แวร์จะแนะนำต่อจากนี้ เดี๋ยวจะมีบอกว่าใช้ตัวไหนได้บ้าง บางคนใช้กับเครื่อง พี ซี ตั้งโต๊ะ
เออ บางคนใช้กับโน้ตบุ๊ก
ไม่อยากใช้กล่องแปลงแบบนี้นะครับ ซื้อเป็น Capture Card เลยมันเป็น พี ซี ไอ ฮะ เป็นการ์ดพี
อ๋อ
ซี ไอ เสียบเข้าไปในเครื่องเลย
อืม
แล้วด้านหลังมันก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ คุณต่อกล้องตรงเข้าไปได้เลย
นี่
อ่าตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูงกว่ากล่องแปลงมาก เพราะกล่องแปลงเนี่ยมันเป็นกล่องเล็กๆ เป็น external
อืม
บางทีทำงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องความร้อนระบายความร้อนไม่ทันบ้างนะฮะ
จริงๆ
ไอ โอ port ของ ยู เอส บี ก็ไม่ได้เร็วนะฮะ
เต็ม อืม
ก็ไม่เต็ม ก็ทำงานได้ไม่ทัน ก็ทำให้ภาพมีค้างมีกระตุกบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าอยากได้คุณภาพจริงๆ ใช้เป็น Capture Card จะดีกว่านะครับ ถัดมาครับ อยากมีหลายกล้อง
แล้วก็อยากจะแบบว่าเปลี่ยนสลับกล้องแบบเรียลไทม์
อ่าอยากจะเลือกสลับได้นะฮะ
อืม
ต่อหลาย ๆ กล้องคุณก็ต้องมีสิ่งนี้ครับ ที่เขาเรียกว่า Switcher
อืม
อันนี้เป็นรุ่นที่ผมซื้อใช้เลยนะฮะ ตัวนี้ตัวเล็ก ๆ นะครับ ราคาประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท
โอ้โห
จะบอกให้ครับว่า Switcher รุ่นใหญ่กว่านี้
ครับ ฮะ
ตัวเป็นแสนหมด
โอเคสามหมื่นแปดนี่
ไอตัวไอตัวเป็นหมื่นเนี่ยมีตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
มีตัวเดียวเลย
ที่เราพอซื้อไหว
ที่ที่ที่อย่างเราอะควรจะใช้ เพราะว่ามันราคาถูกครับ แล้วก็ถือว่าราคาถูกแล้วนะฮะสามหมื่นกว่าบาท มันสามารถ Input กล้องได้สี่ Input
โหสี่ channel
อ่าคุณมี เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ อันนะฮะหรือว่า เอส ดี ไอ port เนี่ยสี่อัน เสียบเข้าไปได้ สี่ อันครับ แล้วก็สลับสวิตช์ไปมาได้ ปุ๊กปักปุ๊กปักใส่เอฟเฟกต์ขึ้นลงโยกฟืดปาดได้นะฮะมีช่อง
อืม
Input เสียงด้วย เขาก็จะรวมทั้งภาพและเสียงสมมติคุณแยกมา คุณแยกเป็นไมค์มา คุณแยกเป็นกล้องอ่า
อืม
ดี เอส แอล อาร์ มาต่างหาก
อ่ะ
ก็เอามารวมกันที่ switcher ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วคุณมีแค่กล่องแปลงสัญญาณกล่องเดียว
อืม
เอาจากเอาจาก switcher ตัวนี้ครับ แล้วเข้าโน้ตบุ๊ก หลายคนเจอปัญหาครับว่าเอา ดี เอส แอล อาร์ กับกล่องแปลงสัญญาณ สามสี่ ตัว
เออ
ต่อแล้ว Input เข้ามาในโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กรับไม่ไหว
เพราะว่าตัว ยู เอส บี มันมีเรียกว่าเป็น bus Data Bus เนี่ย
bus มันรวม
มันมันมันจำกัด
คุณมีพอร์ต ยู เอส บี หลายพอร์ตก็จริงแต่ความสามารถในการรับข้อมูลทั้งหมดมันรวมอยู่ใน
เออ
bus เดียวกัน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้า switcher แล้ว switcher มาต่อแค่แค่หนึ่งพอร์ตเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยได้
มันเบากว่า
เออ
รวมสัญญาณสลับให้เรียบร้อยเสร็จแล้วพร้อมภาพพร้อมเสียง ยิงเข้าไปในโน้ตบุ๊กอันเดียว เครื่องคุณก็จะไม่กินกำลังมาก แล้วทำ stream ออกมาก็ได้คุณภาพที่สวยงาม
นี่
สามหมื่นกว่าบาท รุ่นอื่นแพงกว่านี้หมดเชื่อผม
ครับผม เออ
<laughs> มาถึงเรื่องของซอฟต์แวร์กันบ้าง
ถัดมา ซอฟต์แวร์
หลายคนอยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วซอฟต์แวร์ในการทำ live stream มีอะไรบ้าง
อืม เราเริ่มจากของของฟรีก่อน
ง่ายสุด ของฟรีถูกสุดง่ายสุด
และดีด้วย
ดีด้วยใช้งานได้ระดับหนึ่งเลย บางคนก็อยู่กับซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นปีเป็นชาติได้เลย
อ่ะ
นั่นคือ โอ บี เอส
Open Broadcaster System
ครับผม โอบี
ก็คือ
เอส มีทั้งเวอร์ชัน พี ซี Windows และก็ Mac
ใช่
ใช้ได้กับทุกเครื่องคอมพิวเตอร์เลย
ครับผม
นะฮะ เป็นซอฟต์แวร์ง่ายมากครับ คุณ Input เข้าไปนะฮะเขาก็จะมีตัวเลือกซอสว่าคุณจะ Input จากไหนนะฮะ จะเป็น Input ชนิด ยู เอส บี หรือจะเป็น Input ชนิดไหน ก็เลือกเข้ามาเสร็จแล้วภาพก็จะขึ้นมาบนนี้นะฮะ เสียบไมค์ผ่านพอร์ตต่างๆ ก็จะเข้ามาในโปรแกรมนี้ เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าว่าจะ
อืม
live stream ไปที่ Facebook หรือ YouTube
ความเจ๋งของ โอ บี เอส คือ
ฮะ
เราสามารถมีซอสภาพเนี่ย คือซอสเนี่ยรับไม่ได้ทั้งตัวการ capture ที่เป็นวิดีโอ
ครับ
เสียบกล้องเว็บแคมก็ได้
ได้
เอ่อ remote desktop หมายถึงว่าไปเอาหน้าหน้าจออื่นของเครื่องอื่น
เออเอามาใส่
ที่อยู่ใน network เอามาใส่ในหน้าจอก็ได้
หรือเอาภาพหน้าจอของเดสก์ท็อปหรือเครื่องนั้นเองก็ได้
ก็ได้
อ่าบางคนทำเป็น multi multi desktop ใช่ไหมฮะ
อ่ะ
แล้วก็ย้ายเอาโปรแกรม โอ บี เอส ไปไว้อีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วคุณก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา คุณก็เปิดภาพประกอบ
อ่ะ
แล้วคุณก็ดึงเบราว์เซอร์นั้นเข้าไปเป็นซอสในการถ่ายทอดสดได้ด้วย
ใช่แบบว่าบางคนอยากจะทำเหมือนกับเป็นเอ่อภาพกล้องหนึ่งเป็นตัวเราย่อขดเล็กๆอยู่ด้านขวา
Picture in Picture
เออ แล้วก็แบบเมื่อมีเป็นเบราว์เซอร์แล้วเล่าให้ฟังว่านี่นะครับ มันทำอย่างนี้งี้งี้เออทำเป็น tutorial แบบหนึ่งก็ได้
อ่า ใช่ฮะ
ใช้ โอ บี เอส ทำนี่แหละครับ
โอ บี เอส ง่ายดีครับ ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นซอฟต์แวร์เริ่มเสียตังค์นะครับเสียเงินประมาณ
โอ้โหเฮ้ย
สิบสอง เหรียญนะ
โอ้ถูกจังเลย
ไม่แพงครับ XSplit Broadcaster อันนี้คนเล่นเกมชอบใช้มาก
XSplit เนี่ยมันเป็นโปรแกรม
ครับ
broadcast ที่ออกแบบมาเพื่องานด้านการทำ cast เกมโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ก็คือมันก็จะเน้นว่าถ่ายหน้าคน
ครับ
เก็บเสียงได้ตอนกำลังพูดแข่ง capture หน้าจอตอนแข่งได้
อืม ใช่ ใช่
กดเปิดปิดการ stream ได้จากในตัว shortcut
ใช่ ใช่
แล้วก็มีทำแบบว่า chroma key แบบว่า เออแล้วเราเรียกกัน green screen
green screen อ่าเจาะหลัง
เจาะหลังปุ๊บให้เราเป็นมีแต่หัวเราอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องมี
อ่าจะเห็นหลายคนที่เขาทำ
back หลังอะไรเงี้ย
stream เกมเขา
ครับ
die-cut ตัวเองแล้วเข้าไปอยู่ในฉากเกมเลย แล้วก็นั่งพูดอยู่มุมจอ
เออ
ใช่ไหมฮะก็เล่นเกมกันไป
อืม
นี่ครับใช้วิธีแบบนี้นะฮะเสียเงินนิดหน่อย ถ้าอยากได้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ กับการสั่ง stream ไปหลาย ๆ ที่พร้อมกันด้วย
เออ
อ่า XSplit ก็ทำได้นะครับ อาจจะออกทั้ง YouTube พร้อมกันกับ Facebook สองที่พร้อมกัน
โอ้ราคาดีเลย
อ่าสูงขึ้นไปหน่อยครับ ตัวนี้ชื่อว่า vMix ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน บาท
แต่ว่าก็คุ้มค่ามากๆในเวลาเดียวกัน
เป็นซอฟต์แวร์ที่มีความสามารถสูงขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะฮะสิ่งแรกที่ vMix มีและคนอื่นไม่มีคือ Virtual Studio ครับ
Virtual Studio ก็คือสมมติว่าคุณถ่ายภาพมา
อ่า
เป็นตัว Green Screen คุณอยู่ใน background หลังใสๆใช่ไหมครับ
ถ่ายได้หัวจดเท้าเลยนะ
เออคุณสามารถไปโหลดเอาโมเดลสามมิติมาขึ้นเป็นสตูดิโอของคุณแล้ว run อยู่เป็น
เนี่ย
background ข้างหลังได้
เหมือนในภาพเนี้ยผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ในสตูดิโอเหมือนแบบว่าเหมือนอยู่ในโรงถ่ายสถานีโทรทัศน์เหมือนรายการทีวีเลยแต่ทั้งหมดนี้เป็นกราฟิกหมดเลยคุณยืนอยู่บนสีเขียว
เออ อ่ะ อือหือ
เจาะเข้าไปแล้วแบ่งมุมกล้องได้อีกด้วยนะฮะใส่กราฟิกลอยไปลอยมาวิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะนี่คือซอฟต์แวร์ระดับเทพเลยนะฮะ vMix นะฮะซื้อครั้งเดียวนะฮะไม่ต้องจ่ายเป็นรายปี
อืม
ซื้อครั้งเดียวแล้วอัปเกรดเวอร์ชันได้เรื่อยๆ
นี่
อัปเกรดเวอร์ชันได้เรื่อยๆนะครับนะฮะอ่ะแล้วเขามีฟังก์ชันแบบ vMix Call
อ่ะ
vMix Call ก็คือแบบเหมือนเวลารายการต่อสายไปคุยกับคน
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
สัมภาษณ์คนนั้นคนละที่แล้วเจาะช่องมาเป็นคนละช่องเลยสมมติผมกับอาจารย์ศุภเดชเนี่ยอยู่กันคนละช่อง
อือหือ โอ้โห
เจาะกันเพื่อก็คุยหากัน ปิดท้ายด้วยซอฟต์แวร์ระดับเทพเลย
นี
นะ
่
เทพเลยนะฮะ Wirecast ครับ
Wirecast
โอ้โห Wirecast นี่ทำทุกอย่างที่คุณต้องการทำทำได้หมดเลย
โห
จะเจาะช่อง เจ็ดแปด ช่องเอาคน สี่ห้า คนมารวมอยู่ในจอเดียวกันพูดคุยกันทำได้เลย
นี่
นะฮะจะซ้อนวิดีโอกี่ชั้นเรียงกี่แบบวิ่งเข้าวิ่งออกยังไงตั้งเป็นเวลาสมมติคุณมีสปอนเซอร์ให้โลโก้มันหมุนเปลี่ยนไปเองฟุบฟับฟุบฟับทำเข้าทำออกเงี้ยตั้งเวลา
คือ
live stream
ฟีเจอร์เหมือนสถานีทีวีเลย
เหมือนเลย ซอฟต์แวร์แพงด้วย
เท่าไหร่
สามหมื่น กว่าบาทครับ
โอ้โห ซื้อไอ้นี่พร้อมมิกเซอร์สิ ไอ้พร้อม switcher
พร้อม switcher ด้วยรวมกันทั้งหมดจะแสนละ
จะแสนละ
<laughs> จะแสนละนะฮะยังมียังมีซอฟต์แวร์อีกที่ใช้บนมือถือ
อืม
ขอแนะนำแถมอีกนิดหนึ่งสั้นๆสองตัว
ครับ
ถ้าคุณอยากใช้ ดี เอส แอล อาร์ จิ้มเข้าโทรศัพท์มือถือแล้วใช้แทนกล้องได้
จิ้มเข้ามือถือเลย
จิ้มเลยครับผ่านกล่องแปลงแปลงเป็น ยู เอส บี เสร็จแล้วคุณก็แปลงเป็น ยู เอส บี Type C หรือ ยู เอส บี Micro ยู เอส บี นะครับคุณจิ้มเข้ามือถือ Android นะครับอันนี้เฉพาะ
อ่ะ
Android นะครับ ใช้แอปที่ชื่อว่า Camera เอฟ ไอ จิ้มตัวนี้เข้าไปได้เลยทำให้ชุดนี้เคลื่อนที่ได้เลยนะฮะคุณใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องกับกล่องแปลงสัญญาณ
อืม
แปลงเข้าไปปุ๊บคุณไปได้เลยนะครับ ถ่ายทอดสดได้นะครับ
นี่ก็คือมันคือการกองถ่ายทอดสดแบบเคลื่อนที่
กับ ฮะ แบบเคลื่อนที่นักข่าวชอบมากแบบนี้นะฮะหลายคนชอบใช้แบบนี้
อ่า
กับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่มีเฉพาะบน iOS หรือว่า iPhone เท่านั้น
นี่
iPhone กับ iPad เท่านั้น ตัวนี้มีชื่อว่า Switcher Studio ครับ
วู้
เขาสามารถทำ iPhone หนึ่ง เครื่องเป็น หนึ่ง กล้อง แล้วเข้ามารวมอยู่ในซอฟต์แวร์เดียวกันได้ ผ่านทางไร้สาย ใส่ตัวหนังสือ
เปลี่ยน
lower third ขึ้นโลโก้ปุ๊บปั๊บ ใส่เอฟเฟกต์
ทำทุกอย่างจากในแอปพลิเคชัน
ใช่แล้วครับ ได้ทั้งเครื่อง Mac แล้วก็เครื่อง Windows เลยนะครับ แต่ว่าข้อแม้มีอย่างเดียว Switcher Studio จะทำงานอยู่บน iPhone กับ iPad เท่านั้น Android ไม่ได้เลยนะฮะ
โอ้ วาย
รอมานานหลายปีมากให้เขาทำ Android ได้ เพราะผมก็ใช้ Android ประกอบด้วยนะครับ ไม่มีสักทีหนึ่งนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้คือแอปพลิเคชันและวิธีการนะฮะที่จะทำให้คุณทำ live stream ได้
อืม
เลือกเลยครับว่าคุณอยากได้แบบไหนนะฮะจริงๆมันมีระดับ advance อีกนะ
โอ้โหมีท่ายากโคตรโค
ผมไม่อยากไม่อยากจะไม่อยากจะให้ดูเลย
อือหือ
ให้ดูภาพสักนิดนึง มีท่ายากด้วย สมมุติว่าอินเทอร์เน็ตคุณอยู่นอกสถานที่ความเร็วซิมเดียวมันไม่พอเนี่ย
อ่ะ
มีตัวแบบนี้ครับ bonding ยิงออกมาหลาย ๆ ซิมแล้วรวมความเร็วนะฮะก้อนทางขวานี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ
Live U อันเนี้ยใส่ได้
โอ้โห
สิบสอง ซิม
อือหือ
ใส่ได้ สิบสอง ซิม ตัวเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
ตัวละเป็นล้าน
นั่นไงงั้นเราลงทุนซื้อตัวนี้มา
แล้วไง
รับงานไลฟ์คิดสักสองพันเก้า
ครั้ง ครั้งสมัยโอ้โห ยันหลานนะครับ
ยันหลาน
หลานบวชยังไม่ได้ทุนคืนเลย
ถ่ายงานหลานบวชแล้วเนี่ย
โอ้โหนะฮะอันนี้เอามาดูให้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ จริง ๆ มันคือเกินระดับเราไปแล้วนะครับ
อืม
นะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในการทำ live streaming ทั้งหมดนะครับ ไปดูช่วงต่อไปเลยครับ แอปเด็ดเจ็ดย่านโซ่แอปเด็ดในวันนี้เราพูดถึงเรื่อง
โซ
live streaming นะครับ เราพูดถึงแอปตัวนี้ไปด้วย
อ่า
Switcher Studio ผมก็เลยขออนุญาตแนะนำในช่วงแอปเด็ดเลย
ฮู้
เพราะว่าเป็นแอปที่สามารถทำให้เราทำ
ครับ
live stream แบบหลาย ๆ กล้องได้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด
สมมุติว่าคุณมี iPhone อยู่ สามสี่ ตัว
อ่า
มี iPad อยู่หนึ่งตัว
ง่ายที่สุดเอาเอาสองอันนะ
เอาสองอันเลย
สมมติมีคนหนึ่งแหมใครจะมี iPhone สอง เครื่องเอามี
อ่ะ
iPhone หนึ่ง อันกับ iPad หนึ่ง อัน
เออ
ง่าย ๆ ครับ คุณเปิด Wi-Fi Hotspot ครับตัวที่ตัวหลัก
ครับ อืม
แล้วเอา iPad อีกตัวหนึ่งมาเชื่อมต่อกัน
อืม
คุณจะมีกล้อง สอง ตัวที่อยู่ใน network เดียวกันละ
โอ้
คราวนี้คุณเปิด Switcher Studio ขึ้นมาครับ คุณจะมีกล้อง สอง มุมครับ คุณ add เข้าไปในตัวโปรแกรมใช่ไหมฮะ
เอา iPad ถ่ายก็ได้ iPhone ถ่ายก็ได้
อ่าใช่แล้วควบคุมผ่านตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็สลับมุมกล้องไปมาได้นะครับ แค่นี้เอง live stream คุณกลายเป็น multi camera เรียบร้อย สุดยอดมาก ๆ ดูมืออาชีพมาก ๆ ลองเล่นดูครับ เขาทดลองใช้ฟรี สามสิบ วันครับ ช่วงสุดท้ายของรายการเราครับ สกู๊ปพิเศษ Unlock Digital
นี่
เสียดายมาก ๆ เลย ผมวางสลับผิดตอนไปหน่อย
เอ้า
Unlock Digital ตอนนี้นะฮะเหมาะกับตอนที่แล้วมากเลย
ที่เราเล่าเรื่องของเอ่อลิขสิทธิ์ Windows ใช่ไหม
Windows แท้นะฮะควรจะไปอยู่ตอนนั้นมากเลย
เออ
แต่ทำไมเอามาอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เรียงกันยังไงนะฮะ วันนี้นะครับจะ ช่วง Unlock Digital นะครับ จะพูดถึงเหตุผลในการที่จะเลือกใช้ระบบปฏิบัติการของแท้
นี่ยังไงล่ะ
ใช้ของแท้แล้วดียังไงมันไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจและถูกกฎหมายอย่างเดียว
อือหือ
มันมีเรื่องอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วย เชิญชมครับ
อันล็อคดิจิทัล
เคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เราเลือกซื้อคอมพิวเตอร์มาใช้งานจึงไม่ควรนำระบบปฏิบัติการที่เป็นของปลอมมาลงไว้ในเครื่อง ทั้งที่ในความเป็นจริงของปลอมราคาก็ถูกกว่า แถมยังสามารถใช้ทำงานในเบื้องต้นได้ไม่ต่างจากของแท้ ทุกวันนี้เราจะเห็นระบบปฏิบัติการปลอมขายอยู่มากมายเต็มท้องตลาด โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการยอดฮิตที่คนส่วนใหญ่ใช้งานกันอย่าง Windows เรียกได้ว่าเป็นระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่ทุกร้านจะต้องมี เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่เวอร์ชั่น ลูกค้าที่มาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มักจะเลือกลงระบบปฏิบัติการที่เป็นของปลอม เนื่องจากมีราคาถูกกว่าของแท้หลายเท่าตัว ส่งผลให้ร้านค้าต่างๆเตรียมโปรแกรมเถื่อนไว้คอยให้บริการ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำ หรือมีแนวโน้มที่กำลังจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อมาใช้งาน เหตุผลที่กำลังจะเปรียบเทียบต่อไปนี้ คือสิ่งที่การันตีได้ว่าทำไมพวกเราทุกคนจึงไม่ควรใช้ระบบปฏิบัติการปลอม ความจริงแล้ว Windows แท้และ Windows ปลอมเหมือนกันแทบจะเกือบทุกอย่าง ระบบปฏิบัติการทำงานคล้ายกันมาก เพียงแต่ Windows แท้จะ Activate ผ่าน Key Product ส่วน Windows ปลอมจะ Activate ผ่านโปรแกรมช่วย Crack สำหรับข้อดีของ Windows แท้คือเราไม่จำเป็นจะต้องลงไดรเวอร์ต่างๆเอง เพราะ Windows แท้จะลงให้เรียบร้อยเลย อีกทั้งการใช้ของแท้ยังมีความปลอดภัยมากกว่า เนื่องจากระบบปฏิบัติการจะคอยอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อให้ทันสมัยและทันต่อการโจมตีในรูปแบบต่างๆอยู่เสมอ ขณะเดียวกันเรายังสามารถเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆ ในการใช้ Windows ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ส่วนใครที่กำลังหาซื้อโน้ตบุ๊กอยู่ ให้ลองมองหารุ่นที่มี Windows แท้ แถมติดเครื่องมาด้วย เพราะราคาจะถูกกว่าการไปซื้อ Windows แท้มาลงเอง แต่ก็ใช่ว่า Windows แท้จะไม่มีข้อเสียเลย โดยสาเหตุที่ทำให้ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ หันไปเลือกใช้ Windows ปลอมก็เพราะว่า Windows แท้ลงได้เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น ไม่สามารถนำไปลงหลาย ๆ เครื่องพร้อมกันได้ อีกทั้งยังมีราคาที่สูงกว่า Windows ปลอมค่อนข้างมากด้วย ต่อมาคือข้อดีของ Windows ปลอม แน่นอนว่าสาเหตุที่คนส่วนใหญ่เลือกเพราะมีราคาถูกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ถ้าใครลงโปรแกรมเองเป็น มูลค่าตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์บาททันที แถม Windows ปลอม ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมานั่งต่ออายุการใช้งานเอง เพราะแคร็กจะต่ออายุการใช้งานให้ อีกทั้งยังสามารถอัปเดต Windows ได้เหมือน Windows แท้ และหาใช้งานได้ง่ายกว่ามาก ส่วนการลงโปรแกรมต่างๆภายในเครื่องหลังจากที่ลงระบบปฏิบัติการแล้ว ก็สามารถลงได้ทั้งที่เป็นโปรแกรมแท้และโปรแกรมเถื่อน สำหรับข้อเสียของการใช้ระบบปฏิบัติการปลอม เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือผิดกฎหมาย เพราะถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ที่คุณนำผลิตภัณฑ์ของเขามาใช้แบบไม่ขออนุญาต อีกทั้งการจะทำให้ระบบปฏิบัติการสามารถใช้งานได้ปกติ จำเป็นต้องผ่านการแคร็ก ซึ่งการดาวน์โหลดโปรแกรมแคร็กอาจแฝงมาด้วยอันตรายจนทำให้คอมพิวเตอร์เสียหายได้ และคุณอาจจะมีความเสี่ยงต่อการถูกโจรกรรมข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วย จริงๆ แล้วข้อดีข้อเสียของ Windows แท้และ Windows ปลอม ยังมีรายละเอียดอีกมาก นี่เป็นเพียงข้อคิดเห็นส่วนใหญ่ที่รวบรวมมาจากผู้ใช้งานเท่านั้น แต่เชื่อว่าของแท้ย่อมดีกว่าของปลอมแน่นอน ดังนั้นอย่าลืมว่าอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์จะเติบโตได้ หากพวกเราทุกคนร่วมมือกันไม่ใช้ของละเมิดลิขสิทธิ์
อันล็อคดิจิทัล
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ดิจิตอล
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ แล้วบอกเราด้วยว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไร ให้เราไปหาข้อมูลมานำเสนอให้นะครับ นี่คือรายการโลกดิจิทัล ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โลกดิจิทัล ให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โลกดิจิตอลตอนต่อไปครับตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับมาดูเทคนิคในการถ่ายภาพสินค้ายังไงให้สวยงาม อุปกรณ์ต่างๆในการใช้การถ่ายภาพและการจัดองค์ประกอบของภาพไปชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะเตรียมความพร้อมอีกนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับ ที่ควรจะต้องมีในการทำการค้า
อืม
คุณจะเปิดร้านขายของได้ คุณต้องถ่ายภาพสินค้าของคุณได้สวยงามก่อน
โอ้โห ว่ากันว่านะครับผมเวลาที่เรา <coughs> เลือกซื้ออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
แพคเกจจิ้ง หรือรูปภาพที่ดูดี
เราตัดสินจากสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยก่อนเลยอ่ะ
มันจะ มันจะยั่วยวนให้เราอยากได้มากๆนะฮะ
ใช่ ไม่ใช่แอปที่จะทำให้คุณถ่ายภาพสินค้าได้สวยดูดียิ่งขึ้นแบบง่ายๆ
อืม
ไม่มีครับ
อ้าว
ไม่มีแอปถ่ายภาพไหนในโลกนี้ที่จะทำให้คุณได้อัตโนมัติแบบนั้น
ครับ
แต่มีแอปอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Pinterest นี่คือแหล่งสังคมของการช้อปปิ้ง
เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กสายแฟชั่นและ
ใช่แล้ว
และสายถ่ายภาพ
โดยระบบจะจำกัดการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ แสดงผลหน้าจอเป็นสีดำ พร้อมกับมีข้อความระบุคำว่า Safe Mode ไว้ที่มุมทั้งสี่ของจอ โหมดนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวินิจฉัยและแก้ไขความผิดปกติของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้
ดูเหอะดี